วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ยโม
วันนี้เรามา จับปลากัน
<laughs> มาจับปลา ปลาอะไรวะ
ปลา
ปลาคาร์ฟวันนี้เรามาถ่ายน้ำปลาคาร์ฟกันนะครับดูสิบ่อเขียวปี๋เลย
ปลาจะเยอะไหม
ไหน
ปลาจะเยอะไหม
ตอนนี้โอ้โหวาบอกมีปลาช็อกเกอร์ด้วยนะครับ
โอ้ย
ปลาช็อกเกอร์อยู่ข้างในลูกเอ้ย
ยักษ์ยักษ์
ดูพี่นโมนะครับพี่นโมจะจับปลาขึ้นมาให้เราดู
ยักษ์ตัว
ได้ไหม
โอ้ย
<laughs> เบาๆเบาๆโมระวังเขาเจ็บ ระวังเขาเจ็บ
เอาไว้อย่างนี้ก่อน
เทค่อยๆเทเนี่ยอ๋ออันนี้ตัวนี้ปลาจักรพรรดินะเนี่ยลูก
มาจับปลาเฮ้ยออกไปเองเฮ้ยมันออกไปเองน่ะ
ปลาคาร์ฟจักรพรรดิครับ ครับค่อยๆค่อยๆครับออกไปเอง
มันอ่านเอง ปลา ช้อน
ใช่ใช่
ไอ้
พี่โมอีกแล้ว นี่โมมาอย่างนี้แล้ว
ได้มากได้มาก
ปึ๊บ ได้ไหม เบาๆเบาๆเบาๆค่อยๆค่อยๆช้าๆดิลูกช้าๆช้าๆเนี่ยเขามาแล้วเขามาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ปีป้อมไอ้ปีป้อม นี่มัน
<laughs> ครับ นี่เนี่ยเดี๋ยวรอน้ำลดแล้วเดี๋ยวเราจะได้จับกันแล้ว นี่ไงโมพี่ยักษ์ใหญ่มาแล้วนู่นน่ะนู่นนู่นไปนู่นแล้ว เลย
พ่อเอาไป
นู่นนู่นไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้ว
จับไม่ได้จับ พ่อไม่ได้จับชี้ พ่อไม่ได้
นี่พ่ อมาไล่อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่มาตรงน้ำหวานแล้วนี่ นี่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 
พ่อ
เอารู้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  โอ้ยไม่ใช่แล้วตรงนั้นไม่โดนแล้วหมอ
พ่อช้อน โมยช้อนไม่ได้ใช่
นี่มาอย่างนี้เลยมาอย่างนี้มาหาพ่ออย่างนี้นี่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 เขาอยู่อย่างนี้เต็มไปหมดเลย
พ่อ
วายอย่าขวางสิเดี๋ยวพ่อไล่นะโมคอยเอา ที่ซ้อนไว้นะเดี๋ยวพ่อ ไปทางนี้ไปอย่างนี้เร็ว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 เอาวางไว้เอาวางไว้เร็ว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 ดักดัก
โอ้ย
ได้เอา
โอ้ย ไอ้จะมาดู
โมนี่พอดักแล้ว พอดักแล้วพอไล่ไปแล้วได้ยังโอ้โหไปได้ตัวอะไรมาเนี่ย
ไม่ได้ ได้ตัวจัดจะพักอีก
เอา มาได้สองตัวค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เอาไว้ค่อยๆปล่อยลงไป
สอง
ค่อยๆนะเดี๋ยวเขาเจ็บนะ โอเค
จัดอ่านมาลู
วาได้มั้งไหม
บามุนตี้
วาได้มั้งไหม
บามุนตี้
ครับ
ไอตัวปีปื้ม
นี่นี่ช็อกเกอร์อยู่นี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 ่ช็อกเกอร์อยู่นี่เนี่ย
ไออูเจอ
ไหนช็อกเกอร์อยู่นี่เอา
ไอตู ไออูเจอ ไอ
เอาโมมาแล้วโมมาแล้วเดี๋ยวพ่อต้อนให้ นี่พ่อต้อนให้โมนี่ปู่เอา น้ำบาดาลมาแล้วนี่ นี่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  เอาโมรอเอาพอต้อนเลยต้อนไปแล้ว ไปตรงนู้นไปตรงนู้นลูกไปนู้นไปนู้น
เดี๋ยวหมูจะจับ
โมเร็ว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 
เดี๋ยวแป๊บ
โมพี่ยักษ์ใหญ่อยู่นี่เร็ว เร็วติดนี้แล้วโม
ได้แล้วได้แล้ว
เอามาเร็ว เร็ว โมถือเอาไปเอาพี่ยักษ์ใหญ่ไปปล่อยได้แล้วถือ
พ่อมาถือพ่อถือด้วยกัน
มาช่วยกันช่วยกันเอาหมอปอย โอ้พี่ยักษ์ใหญ่ถือ
พี่ยักษ์
พี่ยักษ์ใหญ่เอาปล่อย เดี๋ยวเขาเจ็บนะเดี๋ยวเขาเจ็บนะ อ๋อโอเค มาเร็วมาเร็วมาอีกมาอีก
อะไร
วาได้ไหม วาได้ปลาไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลย
โอ้ทำไมไม่ได้เลยอ่ะ นู่นในกระแป๋งนู่นในกระแป๋งนู่นไปดูดิเยอะไหม โอ้โห นี่ฝีมือนะโมกับนาวานะครับ ตักปลาออกมาหมดบ่อเลย
ปลาตัวนี้ตายไปแล้ว
ยางไหนตายอ่ะ ยังไม่ตายยังไม่ตายเร็วเรามารีบล้างบ่อเร็ว เหลือแต่ปลาช็อกเกอร์เนี่ยข้างในเนี่ย ดูพี่โมไปเล่นดินไปแล้ว นั่นนะ มาโมอย่ามาปาอย่างงี้โอ้โหไม่ได้ไม่ได้เลอะเลอะเลอะ อย่าเอาทรายมาปาเดี๋ยวกระเด็นเข้าตาน้อง เอาวาไปขุดกับพี่โมเหรอ โมเห็นอะไรครับ
เผือก
ช็อกเกอร์เผือกเหรอไหน
อยู่ในนี้
ไปไหนแล้ววะ
มีหยกอยู่
มีเหรอลูก นั่นไงใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
โอ้โหช็อกเกอร์น้อยใครเอามาปล่อยเนี่ย
น้ำมูไปซื้อมาไง
โอ้โมไปซื้อมา วาไปใส่รองเท้าถ้าวาจะลงอ่ะ ลื่น
เดี๋ยว
ไม่ใส่รองเท้าลื่นนะ
เอาตัวเผือก
รองเท้าวาอยู่ไหน
จนเอาตัวเผือกออกไปจน
วาไม่ต้องลงนะวาไม่ต้องลง
พ่อ
ครับ วาต้องไปใส่รองเท้าก่อนถ้าจะลงอ่ะ
พ่อเอาตัวใหญ่ออกไปจน
ไปจับมาสิไปจับมาตัวเผือกลูกจับได้ เอามือจับเลยเอามือจับเลยไม่เป็นไรมันตัวเล็ก อันนี้อ่ะ
ต้น
ค่อยๆต้อน เบาๆนะเขาเจ็บนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยระวังเหยียบระวังเหยียบไหนอ่ะ
มาแล้ว
เอา ไปแล้ว นี่เหลือแต่ช็อกเกอร์ รองเท้าอยู่ไหนวะไปเอารองเท้ามา
อะไรน่ะ
ไม่รู้อะไรดิมาเนี่ยมาช่วยกันโมครับค่อยๆนะ
ปลาตัวใหญ่นะ
มาค่อยๆค่อยๆปล่อย ปลาคาร์ฟลงไป
นี่โอ้ได้เฉย
ไป ช้าๆปล่อยเบาๆนะไปน้ำลึกๆตรงนี้ตรงนี้ ตรงนั้นแหละค่อยๆค่อยๆค่อยๆเท เบาๆนะเดี๋ยวปลาคาร์ฟเจ็บนะ เอามาเลยปล่อยให้หมดเลย ครับโอ้โห เบาๆเบาๆเบา โอ้โห มาอีกมาอีก ได้ไหมเนี่ย เบาๆเบาๆค่อยๆ โอ้โหเอาตัวใหญ่เลยเหรอโม
ตัวแอนนี้ นะ
เบาๆนะเบาๆนะค่อยๆนะถูกต้อง โอ้โห
ไอ้บิ๊บ ไอ้พี่เบิ้ม
พี่เบิ้มเหรอ
พ่อ
ครับ
พ่อตัวใหญ่
เอาวะโมตักเลยโมตักได้เลย โอเค
เดี๋ยวตัดตัวใหญ่ให้หมดก่อน
ค่อยๆค่อยๆ เบาๆดิค่อยๆลงเบาๆโอ้ยเขาจะเจ็บ โอเค
เดี๋ยวพ่อตัวใหญ่อะพ่อตัวใหญ่
โมมาเลย เอาเลยโมเอาเลยมาพ่อดูแลอยู่
พ่อตัวใหญ่
อ่ะพ่อช่วย ตัวใหญ่
พ่อเอาตัวใหญ่นะ
โอเค
พ่อตัวใหญ่อย่างเดียว
โมถือ สองมือสองมืออันนี้หนักอันนี้หนัก
พ่อช่วย
อ่ะไปมา โอ้โห โอเค ที่เหลือลูกตักให้หมดเลยนะวันนี้ล้างบ่อปลาคาร์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอเติมน้ำเต็มนะแล้วโมวาก็ไปกินนมนอนโอเคไหมครับ โอเค bye bye
There, here, there, everywhere. Old MacDonald had a farm.